มาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่จิ้นที่หลายคนชื่นชอบ คือลุ้นเหลือเกินว่าอยากจะให้คู่นี้เนี่ยโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือหนุ่มไม้ภัทรเดชนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของโบเมลดาค่ะ อย่างนี้ล่าสุดคู่นี้เขาจะมาประกบคู่กันนะคะ
ค่ะ
กับละครเรื่องโนรานั่นเอง
ค่ะ
เดี๋ยวจะ on air ในวันที่ 6 เมษายนนี้ แต่ว่าอย่างนี้เลยตอนนี้เนี่ยสารวัตรเถื่อนเรตติ้งดีมาก
ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ไหมแต่ว่านี่ละครเรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่ากระแสก็ดีไม่แพ้กันนะคะเพราะว่าล่าสุด
เปิดรอชมกันแบบยาวๆใช่แล้ว
นี่เขามีร้องเพลงคู่กันด้วยนะ คนจะรักการปล่อยมาแล้วทาง YouTube ปรากฏว่าหลายคนชื่นชอบมาก
อืม
เราก็เลยขอไปถามเกี่ยวกับประเด็นนี้หน่อยเพราะว่าครั้งนี้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างนะคะแล้วก็ใกล้จะ
ค่ะ
on air แล้วด้วยรวมถึงกระแสเกี่ยวกับเรื่องเพลง
ค่ะ
ทั้งหมดจะเป็นยังไงเราไปฟังจากคู่นี้กันเลยค่ะ
ครับผม
มาก
ตื่นเต้นมากเพราะเราใช้เวลาถ่ายทำกันนานนานกว่าปกติ
ใช่ โหก็ดีใจค่ะที่ทุกคนยอมรับ
ครับผม
ค่ะก็ จริงๆยากมากเพราะว่าไม่ได้เป็นคนมีพื้นฐานแบบรำแล้วก็ไม่ได้อ่อนช้อยเท่ากับคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกเลยว่าเอ็กตร้า ที่มาเชียร์ครับ เป็นเอ็กตร้าจริงๆเป็นคนจริงๆซึ่งเราไม่ได้จ้างมาเป็นคนใต้จริงๆแล้วเขามาดูศิลปะของเขาแล้วเขาปรบมือให้
ใช่ เขาตบมือให้แล้วเขาบอกแบบ
อืม
คือคนที่เรียนมาทางเนี้ยถ้าสมมุติว่าซ้อมแค่นี้ยังไม่สามารถทำท่าบางท่าได้เลย
ครับ
ก็ดีใจมากค่ะที่ทุกคนพูดแบบนี้รู้สึกแบบภูมิใจอ่ะ
ละครเรื่องนี้มี MV ด้วยนะครับเพราะมาก
เพราะมาก เนาะ
บอก
จริงๆไม่ได้อวยเลยแต่แบบ เขาแต่งเสียงเราเพราะมาก
ต้องขอบคุณสตูดิโออัดเสียงนะครับ
ขอบคุณนะคะอ๋อไม่ใช่เสียงเราเองเสียงเราเอง
ไม่ใช่เราร้องเพราะจริงๆ โอ้สบายมากรอบนี้คือ
แต่
MV แบบ ดูดีมาก
MV อ่ะก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนอัดเพลงอ่ะโบใช้เวลาไปประมาณ 3-4 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
เพราะเป็นเพลงลูกกรุงไม่ใช่เพลงลูกทุ่ง
ลูกกรุง ใช่ซึ่งลูกกรุงกับลูกทุ่งต่างกัน
ต่างกันแล้วจะร้องแต่แบบสำเนียงอ่ะจะแบบเสียงที่จะไปทางลูกทุ่งมาก
นะครับร้องยากกว่ามาก สำเนียงแล้วก็การควบคุมลมหายใจโอ้โหยากมากครับก็ฝากละครเรื่องโนราด้วยนะครับรับรองว่าจะได้พบกับพวกเราในบทบาทใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นละครที่มีทั้งดราม่าทั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
comedy แล้วก็โรแมนติกด้วยแล้วก็มี
รับรอง เข้มข้นแน่ๆ
MV ด้วย MV ของเราเพ่ลงอะไร
ใช เพลงคนจะรักกันค่ะ
รักกันแน่ๆงานนี้นะครับยังไงฝากด้วยนะครับ
ต่อได้ค่ะ
โอ้โห ทุ่มทุนสร้างจริงๆ
ตายละ
เพราะว่าน้องโบเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องของการรำเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีพื้นฐานอะไรมาก
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะมารำเนี่ยรำโนราด้วยนะ แล้วเขาทุ่มทุนขนาดที่เอาครูมาจากทางภาคใต้
อืม
เพื่อมาสอนโดยตรงนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องนี้น้องโบบอกเลยว่าทั้งรำยังไม่พอยังมีร้องเพลงคู่กันอีกก็ติดตามกันได้เลยนะคะอย่างคนจะรักกัน
ค่ะ
on air วันแรกในวันที่ 6 เมษายนนี้ทางช่อง 7ค่ะ
แอบสงสัยนิดนึงเมื่อกี้ตอนพูดถึงชื่อเพลงใช่ไหม
ฮะ
ไมค์ก็ถามโบว่าเพลงอะไรนะโบก็บอกว่าคนจะรักกันแล้วไมค์มีตอบกลับว่ารักกันแน่ๆครับเอ๊ะต้องการบอกอะไรหรือเปล่า
เขามีหยอดกันไงนอกจอก็ยังหยอดในจอนี่หยอดยิ่งกว่าคุณผู้ชมคะ
ค่ะยังไงเดี๋ยวต้องเชียร์กันต่อนะคะ
ค่ะ